ดวงคนราศีธนู ช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ภาพรวมดาวเคราะห์ ดาวพฤหัสเจ้าของราศีย้ายเข้าราศีเมถุน เรือนที่ 7 ส่งผลดีมาก นำพาโชคลาภและความสำเร็จด้านคู่ครองหุ้นส่วนและความสัมพันธ์ ดาวอาทิตย์ในเรือนที่ 6 การทำงานสุขภาพ เน้นเรื่องงานประจำและการดูแลสุขภาพ ดาวเสาร์ในเรือนที่ 3 การสื่อสารเดินทาง อาจนำความท้าทายในการสื่อสารหรือการเดินทาง การงานการเรียน โอกาสทองในการเจรจาธุรกิจหรือการร่วมมือกับผู้อื่น ได้รับข้อเสนอใหม่ที่น่าสนใจจากหุ้นส่วนหรือผู้ติดต่อ ความร่วมมือกับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานเป็นไปด้วยดีนำมาซึ่งความสำเร็จ การศึกษาต่อหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ มีแนวโน้มสำเร็จและเป็นประโยชน์ การเงิน รายได้เพิ่มขึ้นจากการร่วมธุรกิจหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่น การลงทุนร่วมกับผู้อื่นมีแนวโน้มดีและให้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ มีโชคลาภจากการเดินทางหรือการติดต่อกับต่างประเทศ ควรพิจารณาการออมระยะยาวเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต ความรักความสัมพันธ์ คนโสดมีโอกาสสูงในการพบคู่ใจหรือเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิต คู่รักมีแผนการแต่งงานหรือสร้างครอบครัวร่วมกัน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้นได้รับความเอ็นดูและความช่วยเหลือ การรับเลี้ยงบุตรธิดาหรือการดูแลเด็กเล็กเป็นไปด้วยดี สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีพลังงาน การออกกำลังกายให้ผลดีช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง ระวังการบาดเจ็บจากการเดินทางหรือการทำกิจกรรมกลางแจ้ง สิ่งที่ควรระวัง อย่าตัดสินใจเร่งรีบในเรื่องสำคัญโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองหรือหุ้นส่วน ระวังการให้สัญญาที่ไม่อาจทำได้ควรคิดให้รอบคอบก่อนรับปาก หลีกเลี่ยงการขัดแย้งกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนพยายามใช้เหตุผลในการพูดคุย จุดเด่นพิเศษ ดาวพฤหัสเจ้าของราศีย้ายเข้าเมถุนและส่งมุมดีมาก เป็นปีแห่งความสำเร็จและการขยายตัวในทุกด้านของชีวิต โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์และการงาน